อยากผิวใสให้กินแปดสิ่งนี้ครับ อันที่หนึ่งนะรู้กันเลยส้มส้มเนี่ยมันมีวิตามินซีสูงอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าส้มหนึ่งผลใหญ่ๆเนี่ยมีวิตามินซีประมาณเจ็ดสิบมิลลิกรัมวันหนึ่งเราต้องการแค่หกสิบโอ้โหหนึ่งผลได้ตั้งเจ็ดสิบก็คือเราไม่ขาดแน่นอนนะครับการที่เราจะขาดวิตามินซีแค่ส้มวันละลูกเนี่ยไม่ขาดแน่นอนแต่ถ้าจะกินวิตามินซีจากหกสิบกระโดดขึ้นไปเป็นห้าร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมโห มันเยอะมากเลยนะมันต้องกินส้มน่าจะเกินสิบลูกขึ้นไปถึงจะได้ขนาดนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราอาจจะได้น้ำตาลเพราะว่าส้มหนึ่งลูกก็มีน้ำตาลอยู่ประมาณสามช้อนชาเราไม่อยากได้น้ำตาลเนาะผมจึงแนะนำอีกเจ็ดสิ่งที่เหลือนะครับอันแรกคือส้มนะอันที่สองคือพริกหยวกจะเป็นสีแดงหรือสีเขียวก็ได้นะครับมีวิตามินซีเหมือนกันนะครับข้อที่สามคือบรอกโคลีถ้าไม่ชอบให้มันแข็งๆก็เอาไปต้มสักหน่อยนะครับสี่คือแคนตาลูป ห้าคือกีวีนะหกคือองุ่นแต่องุ่นก็มีน้ำตาลเนาะก็กินประมาณหนึ่งแล้วกันหนึ่งเสิร์ฟก็ประมาณหนึ่งถ้วยเล็กๆนะกินเยอะก็น้ำตาลเกินนะครับเจ็ดคือกลุ่มของเบอร์รี่ต่างๆเช่นบลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ง่ายสุดในประเทศไทยคือสตรอเบอรี่แต่สตรอเบอรี่บ้านเราก็พยายามทานเป็นออร์แกนิกนะอันไหนที่มีความเสี่ยงว่าจะมีสารเคมีเยอะนะครับก็ระวังกันนิดหนึ่งครับแปดคือมะเขือเทศมะเขือเทศนี่ง่ายมากเลยนะครับเพราะว่ามะเขือเทศเป็นผักที่แบบหาง่ายมากก็แถมเวลาล้างให้สะอาดก็ง่ายด้วยเพราะผิวมันค่อนข้างลื่นล้างหรือแช่พวกเบกกิ้งโซดานะครับด่างทับทิมพวกนี้ก็จะสามารถเอาสารเคมีออกได้ดังนั้นแปดสิ่งนี้นะครับถ้าคุณกินเป็นประจำคุณจะได้วิตามินซีจากหลายๆแหล่งที่ไม่ทำให้น้ำตาลเกินความจำเป็นเราก็จะเป็นคนผิวใสแล้ววิตามินซีเรารู้อยู่แล้วครับมันควบคุมความมันบนใบหน้ามันกระตุ้นคอลลาเจนถ้าเราทานหกสิบมิลลิกรัมต่อวันคุณจะไม่ขาดถ้าทานห้าร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันเราจะได้ผิวที่สวยใสแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็แถมอาจจะช่วยนะครับเรื่องควบคุมความมันบนใบหน้าด้วยถ้าใครลองทานก็จะรู้นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะถ้าเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งกินผักผลไม้แบบนี้เยอะๆทำยังไงผมก็แนะนำว่ากินอาหารเสริมก็ได้แต่หลายคนก็จะกังวลว่ากินวิตามินซีจะเป็นนิ่วไหมกินวิตามินซีจะทำให้เป็นทำให้ระคายเคืองท้องไหมผมแนะนำง่ายๆครับกินวิตามินซีวันหนึ่งถ้ากลัวว่าจะเยอะเกินไปแนะนำให้เริ่มจากวันละห้าร้อยมิลลิกรัมถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมก็น่าจะเพียงพอเพราะว่ามันมีงานวิจัยหลักๆก็คือถ้าทานเกินกว่า สองพัน มิลลิกรัมต่อวันถึงจะกระตุ้นการเกิดนิ่วถ้าทานหลายๆเม็ดต่อวันตอนท้องว่างถึงจะกระตุ้นโรคกระเพาะดังนั้นถ้ากินให้สบายใจก็กินอาเช้าหนึ่งเม็ดพร้อมอาหารเย็นหนึ่งเม็ดพร้อมอาหารจะได้ไม่มีผลข้างเคียงและแถมทำให้ผิวสวยขึ้นด้วยสำหรับใครก็ตามนะที่ไม่รู้จะไปหาอาหารเสริมจากที่ไหนนะผมแนะนำนะเดี๋ยวนี้ในอินเทอร์เน็ตก็มีคุณไปร้านขายยาก็มีมากมายนะครับเลือกที่มันเขียนว่าสกัดจากธรรมชาติคุณจะกินอย่างสบายใจแต่ถ้าอยากดูว่าเอ๊ะคลินิกผมเนี่ยใช้ยี่ห้ออะไรอยู่นะครับก็สามารถพิมพ์คำว่าวิตามินแล้วก็เดี๋ยวหุ่นยนต์ผมเนี่ยจะส่งลิงก์ให้ดูคุณดูเสร็จปุ๊บอ๋อยี่ห้อนี้พอจะหาซื้อได้นะครับก็สามารถหาซื้อนะครับตามร้านขายยาทั่วไปในประเทศไทยได้ครับรักทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ